ผ่านมา 10 เดือนแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากการดูดวงครั้งนั้นที่พีคที่สุดในรอบ 10 ปีที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยมันตรงไหม มันเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ ขอถามอย่างหนึ่งได้ไหมอะไรสีม่วงม่วง อะไรม่วง <laughs> อะไรสีม่วงเหรอ เนี่ยอะไรสีม่วงม่วงมันเป็นม่วงพาสเทล รู้กระทั่งว่าพาสเทลด้วยนะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันอะไร แต่เขาถามว่ามันคืออะไรอย่างนี้ คือเข็มหันหน้าไปมองกับแฟนเข็มแล้วแบบ เจ๊ครั้งที่แล้วนะคะ เข็มเคยรีวิวว่าเข็มมาดูดวงที่พีคที่สุดในรอบ 10 ปี ตอนนั้นเข็มถ่ายไปเมื่อวันที่ 18 เดือน 8 ปีที่แล้วปี 2023 ทีนี้ตอนนี้ผ่านมาครบเวลา 10 เดือนเต็มๆ ตอนนี้นะคะ วันปัจจุบันนะครบ 10 เดือนแล้วนะคะ ทีนี้ในคลิปอะเข็มเล่าให้ฟังว่าเราดูดวงกันเสร็จแล้วนะ แล้วพอเราจะลุกกลับบ้านเนี่ยแม่หมอเขาทักว่าเธออะไรสีม่วงๆเราเห็นเป็นม่วงแบบม่วงพาสเทลม่วงแบบม่วงแล้วก็ไล่สีขึ้นไปแบบนี้เอามันคือม่วงๆอ่ะแบบนี้ ทีนี้ตอนนั้นเข็มก็เล่าให้ฟังว่าเข็มตกใจมากเพราะว่ายังไม่เคยบอกใครว่าน้องเป็นใครมีแค่ทีมงานบางส่วนเท่านั้นที่รู้มีแค่ซัพพลายเออร์เท่านั้นที่รู้ครอบครัวไม่รู้เพื่อนไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยว่าน้องจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะจนกระทั่งตอนนี้ผ่านมาแล้ว10 เดือนเข็มจะเอาให้ดูว่าตัว product จริงๆจากที่รีวิวในคลิปเป็นยังไงน้องคือ นี่นะคะถ้าเห็นแบบนี้นะทุกคนอาจจะเห็นว่าสีน้องเขาจะเป็นแบบนี้เห็นว่าตรงเนี้ย จะเป็นสีม่วงแล้วค่อยๆไล่สีขึ้นไปเป็นขาวแบบนี้นะคะตรงนี้จะเป็นม่วงๆนะทีนี้เดี๋ยวเข็มขึ้นภาพเต็มของน้องที่น้องไปถ่ายมาให้ดูนะคะ และนี่นะคะคือ Product ใหม่ที่เข็มเล่าให้ฟังว่าเธอฉันไปดูมาแล้วฉันไม่บอกใครยังไม่มีใครรู้น้องยังไม่เสร็จเลยน้องเพิ่งเสร็จหลังจากผ่านมา10 เดือนนะคะแล้วเราก็ได้น้องคนนี้มาด้วยดีไซน์นี้สีนี้แล้วเข็มจะบอกว่าสีนี้ไปตีกับโรงงานมาฉ่ำมากว่าแบบกว่าจะได้สีนี้เอาแบบนี้เราแก้กันไปรอบนึงตีกลับไปรอบนึงจนกว่าจะได้สีที่ถูกใจที่สุดนะคะทีนี้เข็มขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าน้องเป็นใครนะคะน้องคนนี้นะคะชื่อว่าน้อง PERLARY น้อง PERLARY นะคะเป็นวิตามินคือเข็มมามี passion หลายอย่างเข็มชอบเรียนภาษาเกาหลีเข็มชอบเรียนภาษาเข็มชอบสอนใช่ไหมเราเคยมาไลฟ์กันอะไรเงี้ยแล้วก็เข็มชอบงานผิวมากหลายครั้งนะคะเวลาเราเจอกันในไลฟ์เนี่ยนักเรียนก็จะถามว่าพี่เข็มหน้าใสทำอะไรไปทำอะไรมาจริงๆอะเราแอบซุ่มกินน้องคนนี้มาเข็ม test กันมาแบบเกือบ2 ปีนะคะเพื่อคัดสูตรกินแล้วก็ test กินแล้วก็ test อันไหนไม่ดีอันไหนสิวขึ้นอันไหนปากลอกแบบผิวแห้งปากลอกเล็บลอกอะไรเงี้ยเริ่มใหม่เอาใหม่นะคะเรา test กันมากว่า2 ปีทีนี้ในเนี้ยเข็มมาตั้งใจเลือกสารสกัดที่ทำให้ผิวว่าดีด้วยฟื้นฟูด้วยป้องกันแดดผิวไม่ไวต่อแดดด้วยผิวใสด้วยใครอยากที่จะมีผิวที่สว่างขึ้นออร่าขึ้นใครชอบแบบพี่หนูโดนแดดดูเข็มดีไปวัดไปอะไรเงี้ยนั่นแหละเนี่ยแหละเข็มกินน้องคนนี้มานะคะดังนั้นวันนี้เข็มขออนุญาตมาแจ้งเลยว่าน้องคนนี้นะคะน้องเพอเป็นลูกสาวคนใหม่เป็นลูกสาวคนล่าสุดของเข็มเองนะคะฝากแม่ๆฝากหม่ามีเอาไว้ในดวงใจด้วยนะฝากดูว่าน้องจะโตไปเป็นอย่างไรเข็มบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนและน้อง PERLARY นะคะได้รับการรับรองผ่านอย.มาแล้วเนาะผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีการ test มาแล้วมีเพื่อนรีวิวมาแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนผิวฉ่ำขึ้นมากเข็มบอกเลยแต่ที่เข้ามาแจ้งในวันนี้นะคะเพื่อเป็นการแจ้งแม่ๆว่าวันนี้แม่ๆถ้าใครสนใจเรื่องผิวมี passion เหมือนกันกับเข็มนะคะชอบงานผิวชอบให้ผิวดูสดใส ผิวดูออร่า ผิวดูฉ่ำ ผิวแข็งแรงนะคะ ก็ฝากติดตามน้องไว้ด้วย เดี๋ยวเข็มจะคอมเมนต์บ้านน้องเอาไว้ให้นะคะ ว่าน้องอยู่ที่ไหนติดตามน้องได้ที่ไหนบ้าง ฝากมาหมีฝากแม่แม่รักแล้วก็เอ็นดูน้องด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้ใครถามหาตะกร้าเข็มยังไม่ได้เปิดตะกร้านะคะ น้องจะมาพร้อมกันเนี่ยล็อตแรกเข็มสั่งน้องมา 1,000 ขวด น้องจะมาพร้อมกันเปิดพร้อมกันในวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะคะ ในบ้านน้องเลยที่ PERLARY Lover Thailand นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอมา confirm ว่าแม่หมอแม่นมาก ดูกระทั่งสีดูสิเธอ ใครรักงานผิวเหมือนกันไปเจอกันที่ Lover Thailand นะคะ